เกิดดราม่าในวงการหมอลำนะครับ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้มาโพสต์ โพสต์แบบนี้หมายความว่ายังไง เขาก็โพสต์ประมาณว่า
ค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเจาะจงว่าอะไรแต่เราขอถามกลับเหมือนกันว่านี่มันพศไหนแล้วยังมีคนคิดแบบนี้อยู่อีกหรอ
ค่ะ
เออเรียกได้ว่าโพสต์นี้กำลังเป็นกระแสเลยในวงการหมอลำนะครับ
ค่ะ
เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งมาโพสต์บอกว่า สองพันยี่สิบสี่ แล้วยังมีพวกเต้นกินลำกินอีกหรอ อ่าทำไมไม่เรียนต่อให้จบปตรีอ่ะ
อืม
อืมอ่ะคืออะไรเขามาโพสต์แบบนี้คืออะไร
ค่ะ ถามโพสต์แบบนี้คือโพสต์ถามแบบนี้สรุปต้องการคำตอบหรือต้องการทัวร์ลง
อ่า
หรือหิวแสงสรุปจะหิวแสงหรือแสงจะไปดับคุณ
ครับผม
อ่า
แล้วขอถามกลับก่อน
ค่ะ
ขอถามคนที่โพสต์กลับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วยังมีคนคิดแบบนี้อีกหรอ
อืม
เออมีทัศนคติแบบนี้ยังมีอีกหรอสาวสี
ใช่
คุณค่าของคนน่ะไม่ได้วัดกันที่การศึกษาอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเนาะสาวสีเนาะไม่ใช่ว่าคนอันนี้ขออนุญาตนะไม่ได้ไม่ได้คิดจะเอามาเปรียบเทียบนะไม่ใช่ว่าคนที่เรียนจบสูงจะประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กว่าเพื่อนเสมอไป
เสมอไปค่ะ
บางทีการศึกษาการเรียนอาจจะไม่ได้เรียนแค่แขนงที่จะต้องไปเรียนจบปตรีปโทปเอกเท่านั้น
ค่ะ
การเรียนการใช้ชีวิตประจำวันก็เป็นการเรียนรู้เป็นการเรียนนำมาปรับใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นการทำเขาเรียกว่าขายของก็ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเรียนใช่ไหมพ่อค้าแม่ค้าเขาก็รวยได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นศิลปินเอ่ยนักแสดงเอ่ยเขาก็ไปเรียนอีกแขนงหนึ่งคือเรียน acting
ค่ะ
อ่าอย่างนักแสดงอ่าอย่างนักร้องก็ไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติม แล้วก็นำความรู้เหล่านี้มาปรับใช้ในเขาเรียกว่าอาชีพของเขา
ค่ะ
เนี่ยก็คือการเรียนจริงๆเขาเรียกว่าวุฒิการศึกษาไม่ได้การันตีความสำเร็จ
ค่ะ
เท่านั้นนะครับผมอ่า
แต่ถามว่าวุฒิการศึกษามีไว้ดีไหมดีค่ะ
ดี
ดีดีมากๆเลยเราไม่ได้ว่าทุกคนน่ะไม่เรียนก็ได้นะสามารถทำนู่นนี่นั่นไม่ค่ะการเรียนคือสิ่งที่ดีและควรที่จะเรียนให้จบสูงๆตามที่เป้าหมายที่พ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกเรียนแต่อย่าลืมว่าพื้นฐานของแต่ละครอบครัวเติบโตมาไม่เหมือนกันเป็นอย่างสาวสียกตัวอย่างตัวเองเลยเราพ่อแม่เราแก่แล้วไม่มีเงินส่งเราเรียนถึงแม้เราอยากเรียนแค่ไหนบอโจ้
อืม ครับผม ครับ
เราก็ไม่ได้เรียนเพราะไม่มีเงิน
อืม
ใครจะไม่อยากเรียนสูงๆแล้วพ่อแม่เองนั้นไม่อยากให้ลูกตัวเองลำบากหรอก อยากให้ลูกเนี่ยเรียนสูงๆเหมือนกัน แต่เมื่อโอกาสเราที่จะเรียนไม่มี เราก็ต้องออกมาทำงาน
อืม
เลี้ยงเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว
ครับ
อ่าเนาะอันนี้ยกตัวอย่างตัวเองเลยนะ อันนี้แล้วก็สำหรับหมอลำเต้นกินรำกินอาชีพสุจริต
ครับผม
สุจริตไม่ได้แบบเบียดเบียดเบียดเบียนใครหรือว่าผิดกฎหมาย
อืม ครับ
แต่สุจริตแล้วก็การศึกษาเองสำหรับศิลปินบางท่านบางคนก็ยังมีศึกษาต่อนะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเรียนเสาร์อาทิตย์ก็มีเรียนเป็นภาคสนามก็มีค่ะการศึกษามันโอ้โหช่วงนี้มัน
ครับผม
มันโลกกว้างเนาะเรียนผ่านออนไลน์เรียน ห้าจี หรือเรียนกศนเรียนภาคค่ำก็มีหมดทุกมีมาให้เราเลือกหมดค่ะ
อืม ครับผมอย่าเพิ่งไปตัดสินกันที่
ค่ะ
ที่เราภาพที่เรามองดีกว่าว่าเขาเรียนหรือไม่เรียนแต่บางคนที่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนต่อแต่เขาเลือกที่จะทำงานเลยเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้แล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ เลี้ยงดูพ่อแม่ได้
ตอนนี้เขาเรียกว่าวัด คุณวัดคนน่ะเขาวัดกันที่คุณภาพวัดกันที่ผลงานดีกว่าแล้วก็วัดกันที่ชีวิตประจำวันว่า
ผลงาน ค่ะ ค่ะ
คุณทำชีวิตประจำวันไว้ได้ดีที่สุดแค่ไหนคุณมีทัศนคติแบบไหนต่อสังคมคุณอยู่ในสังคมแบบไหนทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนแล้วก็ทำให้ครอบครัวสบายทำให้ตัวเองสบายและทำให้ตัวเองทำงานที่ตัวเองมีความสุขทำไปเถอะครับอ่าทำไปเถอะครับ
แล้วก็สุดทำงานสุจริตค่ะ
อืมไม่ต้องไปแคร์ว่าฉันจะต้องไปเรียนต่อไม่ต้องไปไม่ต้องไปขีดเส้นตอนนี้มันไม่มีอะไรขีดเส้นกั้นแล้วว่าคนที่เรียนแบบมาสูงจะต้องแบบเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จอยู่คนเดียวเสมอไปไม่ใช่นะครับไม่ใช่เนาะอืมโพสต์นี้ก็เรียกกระแสเรียกอ่าเขาเรียกว่าเรียกทัวร์ได้อย่างมากเลยนะสาวสีแต่ตอนนี้เข้าไปหาไม่เจอแล้วไม่เจอแล้วลบทิ้งไปแล้ว
เนาะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ใครไปหาก็ไม่เจอแล้วนะ ค่ะก็คงจะ ได้รับคำคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นทาง inbox เอยหรือคอมเมนต์เอยก็คงได้ไปเยอะแหละแล้วก็อาจจะ
อืม ครับ
ได้ปรับทัศนคติคนที่โพสต์แบบนี้บ้างเราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะตอนนี้คือการใช้ชีวิตในแต่ละวันการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีคุณค่าในแต่ละวันมากกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่ะแล้วการเรียนเป็นสิ่งที่ดีค่ะใครมีโอกาสได้รับโอกาสตรงนั้นก็เรียนให้ดีเรียนให้สูงๆค่ะเพื่อที่จะได้มี
ครับผม ครับ
ความรู้นะคะไว้มาประกอบอาชีพค่ะ
อืม
อย่างคุณหมอเองเนาะคุณหมออย่างเงี้ยก็ต้องเรียนจบสายแพทย์โดยตรงเนาะบ่าวโจ้เนาะก็ทุกทุกอาชีพที่เป็นอาชีพข้าราชการอย่างคุณครูเองก็ต้องจบปตรีเหมือนกัน
อืม ครับผม
ค่ะหลายๆอาชีพก็ต้องการวุฒิการศึกษาแต่บางครั้งนะคะการที่เต้นกินรำกินเป็นหมอลำแล้วสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ใช้ชีวิตครอบครัวมีความสุขคือไม่ได้เดือดร้อนเดือดร้อนหรือไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ถือว่าเป็นอาชีพที่ เลิศอีกอาชีพหนึ่งเลยค่ะ
ครับ อืมเขา
เป็นศาสตร์และศิลป์ของ ของศิลปะเหมือนกันค่ะ
อืม เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยเนาะอย่างนักแสดงอย่างหมอลำอย่างอะไรเงี้ยเขามีแต่สร้างความสุข
ใช่ ค่ะ ค่ะ แมน
เขามีแต่สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
อ่า สร้างความสุขให้
ให้สัใช่
เอฟ ซีแฟนคลับ
มอบความบันเทิง
อืม
มอบอ่าความตลกเนาะอย่างเป็นตลกเนี้ยเขาก็คือโดยรวมแล้วนะคะการที่โพสต์โพสต์เนี้ยได้ โพสต์ออกมาแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนโพสต์ต้องการอะไร
อืม
แต่เราก็เป็นอีกคนนึงแหละที่อยู่ในวงการหมอลำเป็นสื่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นคนคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งที่เราไม่ได้เรียนสูงเหมือนกันเราก็ไม่ได้บูลลี่คนที่เรียนไม่สูงแล้วก็คนที่ทำงานก่อนก่อนก่อนเรียนจบอ่ะเราก็ไม่ได้บูลลี่ทุกคนมีโอกาสที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้
ครับผมอ่ะนี่แหละครับนี่ก็เป็นข่าวข่าวที่เราเห็นแล้วเราก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมโพสต์อย่างนี้เอ๊ะคิดอะไรอยู่
ค่ะ
เออทำไมยังมีคนคิดแบบนี้อยู่
เนาะ
ทุกวันนี้ยังมีการบูลลี่การศึกษากันอยู่หรอ
ค่ะ
เออ ไม่เข้าใจน้องสาวสีน้องไม่เข้าใจเข้าใจแหละว่า
ไม่เข้าใจ นะคะ ค่ะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าก็เข้าใจว่าทุกคนต่างความคิดต่างมุมมองแต่ว่านะตอนนี้คือเอาจริงๆก็คือการศึกษาก็เป็นสิ่งที่ดีแต่คนที่ไม่มีโอกาสได้รับตรงนั้นเราก็ทำหน้าที่ทำงานของเราไปให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
เชื่อว่าทำเขาเรียกว่าอะไรนะทำหน้าที่ของตัวเองวันนี้ให้ดีที่สุดอ่าแล้วก็ทำงานที่ตัวเองรักอย่างมีความสุขแล้วก็เป็นงานที่สุจริตเท่านั้นก็พอแล้วสังคมสมัยนี้เนาะสาวสีเนาะมันเปิดกว้างแล้ว
ค่ะ ดีที่สุด ค่ะ พอเนาะค่ะ ใช่ค่ะ
โลกพัฒนาไปถึงไหนแล้วแต่ยังมีคนที่คิดแบบล้าหลังอยู่อะไรอย่างนี้ก็มีแหละเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
จะไปปรับให้คนกลุ่มนี้มาอ่าเขาเรียกว่าเข้าใจโลกมากขึ้นมันก็เป็นไปไม่ได้
โพสต์มาแบบนี้คงไม่เข้าใจอะไรสักเท่าไหร่หรอก
คน อืมคนคนที่คิด
อันนี้ไม่ได้ว่าหรืออะไรนะแต่ว่าเรามุมมองเราแล้วก็เพียงแต่ว่าถ้าหมอลำคนไหนเนาะที่อายุยังน้อยหรือไม่ได้เรียน
อืม
อย่าไปคิดมากนะคะเพราะว่าไปเจอคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้โอ้โหคุณได้รับแต่พลังบวกมากๆเลยสำหรับวงการหมอลำไม่ว่าจะ
ใช่จริงๆครับ อืม
เต้นกินรำกินแต่คุณทำอาชีพสุจริตมันดีที่สุดแล้ว
อันนี้สาวสี สมัยก่อนเลยนะสมัยก่อนดึกดำบรรพ์นะสมัยก่อนเลยนะ
สมัยมีทาสเหรอ
ไม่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 ถึงนู้นสมัยก่อนนะจะชอบได้ยินว่าเต้นกินลำกิน
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
เนี่ยพวกเต้นกินลำกินอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมดูดูในทีวีในละครเออเป็นอาชีพ
อืม เหมือนเหมือนอาชีพไม่มั่นคงอะไรอะไรเนี่ยอ่ะอ่ะ
เป็นอาชีพเต้นกินลำกินมัน
ค่ะ ไม่มีเกียรติเหรอ
เออประมาณนั้นหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะว่ายุคปีเนี้ยสองพันยี่สิบสี่แล้วเขาไม่ได้มองกับตรงนั้นแล้ว
อ่า ใช่
มาดูเลยว่าตอนนี้หมอลำนะมีแต่คน
คำพูดคนสมัยก่อนคำโบราณจะมองว่าเต้นกินรำกินเหมือนอาชีพไม่มั่นคง
อืม อืม
เหมือนไม่มีเกียรติเนาะแต่ก่อนที่คนโบราณนะ
อืม ครับ
ที่เราได้เห็นตามรายการทีวีหรือว่าจะเป็นละครเนาะแต่ว่าสมัยเนี้ยมันแตกต่างกันคือว่าคนเต้นกินรำกินเป็นศิลปินมี
อืมอืม
เอฟ ซี นะมีเอฟซีประสบความสำเร็จนะ
เขาประสบความสำเร็จกันเยอะแยะเขารวยๆเขาประสบความสำเร็จกันเยอะแยะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นอาชีพที่สุจริต
ค่ะ ค่ะ
มาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอันนี้
ใช่
เป็นที่น่าภูมิใจแล้ว
ทุกอาชีพมีเกียรติค่ะขอเป็นอาชีพสุจริตค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ฝากเรื่องราวนี้ไว้เนาะ
อืม
ปรับทัศนคติปรับความคิดกันหน่อยดีกว่านะครับผมอย่าไปคิดอคติหรือว่าบูลลี่การศึกษากันเลยเนาะสังคมสมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ แล้วอยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจโลกมากขึ้นเทคโนโลยีมากขึ้นแล้วก็การใช้โซเชียลก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับโซเชียลหรือว่าคีย์บอร์ดมันอยู่ในมือเราไม่ว่าไม่ใช่ว่าเราคิดอะไรเราจะพิมพ์ออกไปเลยเรายับยั้งชั่งใจก่อนไตร่ตรองดูก่อนว่าโพสต์ออกไปแล้วคุณจะได้รับผลประโยชน์อะไรจากตรงนี้ถ้าไม่รับผลประโยชน์ต่อคุณแล้วก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็โพสต์ได้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าโพสต์ไปแล้วอ่ะคุณมีผลประโยชน์แล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอันนี้โพสต์ได้แต่โพสต์ไปแล้วมันบั่นทอนกำลังใจคนแล้วก็ทำให้คุณเองเนี่ยโดนทัวร์ลงเนี่ยคุณก็ต้องชั่งใจตรงนี้แล้วก็อย่าทำอีกแล้วกันนะครับผมฝากนะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ